เลข9ต้องมางวดนี้รูดได้อ่ะ
ก็แคปจานแม่ไว้ก่อน
เบื้องต้นก็ไม่รู้ใครจะชอบอะไรก็ได้ให้แต่วน90กว่าเนี่ยไปเลย ใครจะชอบ91 92 93 94 95 96 97 98 99แล้วแต่ นะน่าจะเป็นบนด้วย
2580นี่อยู่ในปกแล้วเนาะ
เอาเขียนให้เลข99เลขอยู่บนนะหลักสิบได้เลย นะเขียน
ตายเบิ้ลบอก
เดี๋ยว อันนี้คือให้แล้ว ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะค่อยเขียนไปทีละตัว จะเลือกเอาอะไร เอาอยู่ในอาจารย์แม่เรามาใส่อย่างเดียวเลย
ง่ายๆ
เอาแบบนี้เลย เอาแบบนี้เลยแล้วก็ ไหนก็ว่าจะเขียนแล้วก็เขียนให้ครบองค์เลยเนาะ
ใช่เขียน
เอาบนล่างรวดเดียวเลย คือเรามองช็อตแรกแล้วเราไม่อยากคิดมากถ้าคิดไปเยอะมันตัวเลขมันเยอะ
เขียน
เอาแบบเลขโหลไปเลยดีกว่าเลขโหล เพราะมันจะมีการคาดการณ์ ว่าเขาจะเล่น8หรือเล่น9ผมเลือก9 8ก็ไม่มีอะไร8 4 8 6แค่นั้นเองกลับหัวกลับหางหน่อย ก็เล่น9ผมเล่น9เชื่อมั่นว่ารัชกาลที่9ต้องเลข9
เพราะว่าตึก
ตามเนี่ย
เนี่ยมันเป็นของรัชกาลที่9
ใช่ อาจจะเพี้ยนแต้มพศอะไร50อาจจะเพี้ยนเป็น51ก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ แต่ผมก็จะเขียนไปตามคำนวณผมเนาะ เอาตามตัวเลขที่เราคำนวณก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันจะเอาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังสไตล์เดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่ผมเขียนเป็นไข่ปลาคือใครสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้เนอะ แต่ผมมั่นใจเลข9มาหลักสิบ บอกแบบนี้เลยรูด9ได้นะ นี่ผม ตัวหัวก็ให้เลยนะ รวดเดียวงวดนี้รวดเดียวเลย ตัวหัวก็ให้เลย แล้วก็ จะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่แล้วผมเขียนแบบ ใช้ความคิดหน่อย ดูบันไดก็ตัวหัวยังยึดใกล้ๆตัวเก่าที่เราคิดไว้อยู่ แต่มันจะ ตัวหัวเราคิดไว้อยู่2ตัวเนาะ บังเอิญชอบอยู่นั่งคิดไปแล้วล่ะ เอาตัวหัวให้2ตัวเอา แค่นี้ละคงไม่ได้เขียนอะไรอีกแล้วล่ะ ตรงนั้นถ้าเสริมมันพูดปากเปล่า อธิบายบันไดแล้วก็ไปตามนั้นเนาะ นะครับประมาณนี้เลยครบองค์เลยวันนี้ครบองค์เลย ไม่ต้องรอปล่อยเลย นะครับ ครบองค์เลย
บนล่างให้มาหมดเลย
ให้หมดเลยนะวันนี้ไม่รอให้หมดเลย
ไม่รอไม่รอ
เพราะเราคิดมากเราก็มันชอบพาเราเพี้ยน คิดเอารอบแรกมันจะแม่น ถ้าคิดเยอะมันจะเพี้ยนอ่ะเอาแบบ ช็อตเดียวเลยโป้งเดียวเลย
อะไรในข้างล่าง
หลักสิบบนนะ มั่นใจอยู่ประมาณนี้ แต่ตัวท้ายก็ไม่รู้ว่าอะไรนะใครจะใส่9 4 9 5 9 6 9 7 9 1ก็แล้วแต่อันนั้นแล้วแต่ แต่ผมจะชอบอยู่ประมาณนี้ นะครับเบื้องต้นเอาขนาดนี้ก่อนเดี๋ยวไล่บันไดอีกรอบก็จับเอากับบันไดเอาง่ายๆว่า คลิปหน้าเราก็จะน่า แนะนำบันไดที่น่าจะออกน่าจะถูกประมาณนี้
อย่าไปคิดเยอะลุงป๋องบอก
ครับ เอาใครจะเอาเบิ้ลหน้าก็ได้หาบก็ได้นะ797 997ก็ได้ตัวเดียวโดดๆนี่ละเอาแบบโดดๆเลยตัวเดียว ฝันว่ามีคนเอาศพมาโยนใส่ในบ้านก็เบื้องต้นมัน04ก่อน01ก่อน นอกนั้นก็เลขที่บ้านลองดูนะครับ579ได้ไหมได้แต่ผมมั่นใจว่า9มาหลักสิบนะ ผมมั่นใจอย่างนั้น7ก็ได้อยู่ประมาณนี้แล้วแต่ให้กลับ6เป็น9บ้างประมาณนี้4 5 1 5 1เนาะ เพราะมันต้องดูบันไดถึงจะจบโจทย์ได้อะ เดี๋ยวเราขอไปคิดก่อนนะ ให้คิดก่อนเราถึงจะตอบโจทย์ได้นะ พูดมามันก็เป็นเลขที่ชอบอยู่ นะครับ เนาะสำหรับคนที่เข้ามาช้านะอ่ะน่าจะเห็นอาจารย์แม่แล้วเนาะ ถ้าไม่เห็นก็ลองย้อนกลับดูอีกรอบก็ได้451ปีที่แล้วออก504ถ้าก็จะเล่นสูตรเปลี่ยนออกตัวหนึ่ง ก็ไม่แน่มีความเป็นไปได้อยู่เพราะว่ารู้สึกพักนี้จะเล่นเอาตัวเก่ามาออก2ตัว ให้ดูประวัติของเขาสิ
ห้าหลักแสน โอ้ห้า
352ก็ถือว่าเป็นเลขตัวเก่ามา2ตัวเก่าปีที่แล้ว
มาสาม
ตัด9ออกเอา2ไปใส่นะ แล้วก็690เห็นไหม งวดก่อนนู้น690ก็เปลี่ยนเอา6ออกเอา3ใส่ออกเป็น309นะเห็นไหมก็เป็นเลขตัวเก่ามา2ตัว ทีนี้ มางวดนี้ เลขตัวเก่าคือ504หรือเขาจะเอา0ออกเอา9ใส่หรือเปล่า เป็น 495หรือเปล่าแบบนี้เต็มพิกัด
อืม สไตล์ก็เป็นไปได้เนาะ
บางครั้งก็หลบมุมเราหรือเปล่า เราจ้องในหลวงรัชกาลที่9ข้อมูลเกี่ยวมันไปออก รัชกาลที่10เต็มๆ495มันนี่ก็จบเหมือนกันนะบันไดเขามีด้วยนะ495หมายความว่าเลขตัวเก่ามา2ตัว504ปั๊บพลิกกลับปั๊บเอา9เสียบเข้ากลางเป็นไปได้นะนี่ ดึงข้อมูลเก่ากับเลขตัวเก่ามา2ตัวเป็นไปได้ นะครับ ฝันเดินเท้าเปล่าเลขอะไรผมฝันว่าตำรวจจับเนื้อพศอายุเบื้องต้นแล้วเลขที่ซื้อไว้อะ ฝันว่าลุงป๋องขี่จักรยานซาเล้ง
07059
ขนหอยจูบหอยขม มาขายเยอะมาก ฝันว่าผมเหรอถ้าออก ฝันเกี่ยวกับผมน่าจะเกี่ยวอายุพศหรือเปล่า มันชอบบอกอายุพศ506 1963แล้วก็วันที่24เดือน11นะครับอยู่ประมาณนี้
มาจากไหน
ปีพศไง
พศ เห็นยังเห็นครบยังเต็มแล้ว
เห็นแล้วชัดมากชัดมาก
ทันหรือเปล่าโอเคนะ
ชัด
ไอ้ที่เขียนเป็นไข่ปลาใครจะเปลี่ยนอะไรก็ได้เนอะ
อะไรนะ เพิ่งเห็นไข่ปลาเลย
เอาเท่านี้เพราะมันมีบันไดบางบันไดที่ผมดู ผมให้ผมดูงวดปีที่แล้วผมก็ดูตรงนี้มันก็ ทำให้ผมเสียความรู้สึก แล้วปีนี้ก็มาดูอีกเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวให้ผมลอกเป็นตัวใหญ่ๆก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายแนวทาง และคิดว่ามันหลุดลงกลางแล้ว เนี่ยเขาจะไปไหนออกจากกลางอะ ปกติเราก็ตามไปจ้าไม่2 3 4 5นะ ผมเดาว่าจะเป็นงวดนี้อะแต่กลายคิงไปออกแล้วคันนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้วเอาอะไรเนาะแบบนี้
นั่นแสดงว่า เราก็ต้องคิดใหม่ว่า
เราคิดใหม่
งวดหน้าดิ
นี่เขาจะย้อนกลับหรือเปล่าแบบนี้เรานั่งคิด เป็นลักษณะความคิดนะเพราะว่าสี่กุมารออกก็ถือว่า มันเป็นเป้าที่เรามองไว้แล้ว พอเข้าศูนย์เสร็จเราก็คิดว่า สมมติว่าศูนย์อยู่ step หนึ่งแบบนี้ ต่อไปก็เป็นพวก6 7 8 9แล้วก็งวดต่อไปก็เป็น2 3 4 5อยู่ประมาณนี้
อืม
นี่เขาไปเอา2 3 4 5มาออกก่อน
ก็ต้องย้อน
นี่เราจะย้อนกลับไปไหนไปนี้
6 7 8 9
นี่เราก็ต้องย้อนกลับที่เดิมหรือเปล่าแบบนี้
ไม่แน่
ดูจากกลุ่มตัวเลขในปกก็อาจจะย้อนกลับที่เดิม หรืออาจจะเราจะคาดการถูกหรือผิดเนี่ยมันอยู่กับประสบการณ์เราเนาะ
อืม
หลายอย่าง ซึ่ง โอ้เฮียนอมทำไมมาไวจัง
ไม่ได้เลขอะซื้อไว้ก่อนกลัวหมด
มันจะกลัวลืมใช่ไหม
กลัวหมด
ก็หมด
โอเคโอเค เอาไปเสี่ยงดู